เกาะกระแสเทคโนโลยีใหม่ๆ ก้าวให้ทันโลกดิจิทัล เรียนรู้ไปพร้อมกันในรายการก้าวทันไอที
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวสารด้านไอทีประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อยู่กับสุสุดารัตน์สร้างถิ่นดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็อยู่เป็นเพื่อนกันยามเย็นค่ะ ยามเย็นแบบนี้ช่วงวันศุกร์ก่อนที่จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อพักผ่อนนะคะ แล้วก็ค่อยชาร์จแบตเติมพลังมาทำงานกันอีกครั้งในวันจันทร์นะคะ วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวค่ะ ที่จะนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของโลกโซเชียลนะคะ อ่า วันนี้น่าสนใจมากเลยทีเดียว เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ social commerce นะคะ อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องของโลกโซเชียลกันนะคะ ก็ทบทวนกันนิดนึงค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการแล้วก็ข่าวสารทางด้านไอทีรวมถึงรายการอื่นๆของทางสถานีวิทยุรัฐสภาได้นะคะ ที่คลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ รวมไปถึงอีก สิบสี่ เครือข่ายทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ยังมีคลื่น เอ เอ็ม ด้วยนะคะ ที่คลื่น เอ เอ็ม อ่า หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์นะคะ นอกจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดฟังผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอพาร์ลิเมนต์ ดอท เน็ต นะคะ แต่ถ้าเกิดจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็เข้าไปพิมพ์ที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ที พี Channel ค่ะ ที พี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะไม่พลาดทุกข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวของทั้งวิทยุแล้วก็โทรทัศน์รัฐสภาค่ะอ่ะกลับเข้าสู่เรื่องของ social commerce นะคะ ที่ได้จั่วหัวไว้ตอนต้น ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่า Facebook Instagram แล้วก็ ไลน์ ครอง e-commerce ในประเทศไทยนะคะ อันนี้เป็นควันหลงจากงาน Thailand Social Award สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่เขามีการมอบรางวัลให้กับ เอ่อ บริษัทหรือว่าภาคเอกชนนะคะ ที่มีการทำ marketing หรือทำการตลาดผ่านสื่อโซเชียลนะคะ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เขาก็มีการพูดถึงเรื่องของ social commerce ค่ะ เขาก็ให้ภาพรวมเกี่ยวกับด้านการค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยตอนนี้ค่ะ ก็คือการค้าขายผ่าน Facebook Instagram หรือว่า ไลน์ ซึ่งเขาจะเรียกการค้าขายในสื่อโซเชียลว่า social commerce นะคะ ทั้งนี้จากการศึกษาค่ะ ก็พบว่าคนไทยเนี่ยมีการค้าขายออนไลน์ในรูปแบบนี้มูลค่าสูงมาก เรียกได้ว่าสูงกว่าการช้อปปิ้งผ่านเว็บใหญ่ๆด้วยนะคะ โลกเนี่ยเริ่มเข้าสู่ social commerce เมื่อปี สองพันสี่ ค่ะ พอมี Facebook เกิดขึ้น การค้าผ่านโซเชียลนี้เขาก็จะอาศัยแรงจากสังคมออนไลน์ค่ะ มาสร้างอารมณ์ร่วม แล้วก็เกิดการซื้อขายกันผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก แต่ที่น่าสนใจคืออะไรทราบไหมคะ มูลค่าการซื้อขายของ อีคอมเมิร์ซผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ โตมากแล้วก็ใหญ่กว่า e-marketplace เป็นเท่าตัวด้วยนะคะ โดยข้อมูลจาก อี ที ดี เอ นะคะ ก็บอกว่าการค้าปลีกและก็ค้าส่งผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย สูงถึงเกือบ สองแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท โอ้โห เป็นตัวเลขที่สูงมากจริงๆ ถ้าเทียบกับ e-marketplace นะคะ ได้เพียง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เขาบอกว่า Facebook Group Commerce เนี่ย เป็นตลาดที่เจาะกลุ่มทรงประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะว่าการค้าขายผ่านกลุ่มใน Facebook นะคะ หรือว่ากลุ่มที่เป็น Buy and Sell เนี่ย จะสามารถใส่ราคาลงไปได้ เป็นช่องทางค้าขายที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะว่าตอนนี้นะคะในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีกลุ่มเฉพาะในเรื่องขายของกลุ่มต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขายสินค้าที่เป็นประเภทของแม่และเด็ก กลุ่มขายพระเครื่องนะคะ กลุ่มขายสุนัข กลุ่มขายจักรยานนะคะ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีสมาชิกกันหลักแสนเลยทีเดียวทำให้การซื้อขายสินค้านั้นเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะ Facebook Group นะคะเขาเหมือนกับว่า เจาะกลุ่มเป็นการเจาะกลุ่มตลาดที่ชัดเจน คนที่สนใจเรื่องนั้นๆถึงจะสมัครไปอยู่ร่วมในกลุ่มต่างๆ ทำให้สินค้าที่เกี่ยวข้องเนี่ย ขายออกไปได้รวดเร็ว อย่างสู่นะคะ ก็เข้าอยู่ไม่กี่กลุ่มค่ะ ก็คือกลุ่มขายอะไรนะ สุนัขจะชอบเข้าไปดูมากว่าเขาขายสุนัขพันธุ์ไหนราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบ พอเวลาที่เรามีความชอบในสินค้าชนิดนั้นแล้ว และเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น เวลาที่เขามีการโพสต์ขายหรือว่า ลงสินค้ากัน มันก็มีเปอร์เซ็นต์ในการซื้อมากกว่าการที่เขาจะแบบเหมือนหว่านอะ คือกลายเป็นว่าเจาะตลาดได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ทีนี้หลายๆคนอาจจะเห็นเรื่องของการถ่ายทอดสด Facebook เพื่อขายสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋ารองเท้า หรือว่าจะเป็นผ้าห่มผ้านวมเนี่ย เขาบอกว่าการไลฟ์เพื่อขายของจะทำให้เกิดอุปทานหมู่ แล้วก็ขายได้ง่ายขึ้น อันนี้เรื่องจริงนะคะ อย่างสู่เองนะ เคยเข้าไปติดตามแม่ค้าที่เขาขาย รองเท้า อาจจะเป็นรองเท้ามือสอง หรือว่ารองเท้ากีฬาอย่างเงี้ย เราก็แบบเผลอๆเพลินๆเข้าไปดู เขาเอามาค่ะ เออ ดูไปดูมาสวย ไป confirm เขาซื้อเฉยเลย คือมันทำให้เราแบบ มันดึงความสนใจเราได้นะคะ การที่เขาจะแบบเอาของมาส่องให้เราเห็นว่า เออ ถ่ายทอดสดให้เราดูว่า นี่เขามีสินค้าชนิดนี้สนใจไหม ถ้าสนใจลูกค้าก็ confirm มาเลย มัน มันมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนซื้อและคนขาย เขาก็เลยบอกว่าการที่ถ่ายทอดสดขายของจะทำให้เกิดอุปทานหมู่แล้วก็ขายได้ง่ายขึ้น ทีนี้เรามาดูรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจของ social commerce ในไทยกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าช่วงเวลาที่แม่ค้านิยมลงขายสินค้าเนี่ย จะอยู่ที่เวลาตั้งแต่ บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะคะ โดยเฉพาะสินค้าใน ไอ จี ค่ะ Instagram เนี่ยเขาบอกว่า บ่ายสองกับหนึ่งทุ่ม จะเป็นเวลาที่แม่ค้าเนี่ยนิยมลงสินค้ามาก เออไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่คนทำงานหรือว่าคนที่เล่น Instagram เนี่ยผ่อนคลายพอดี หยิบมือถือมาเล่นพอดี ก็เลยเป็นช่วงที่เขามักจะลงสินค้ากันช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วก็พอมาดูที่พื้นที่ของประเทศนะคะ ของสินค้าที่ขายอยู่นะ เขาบอกว่า มีสามพื้นที่ที่มีแม่ค้าขายของนะคะ ก็คือ หนึ่ง แถวสยาม สอง แถวประตูน้ำ แล้วก็สาม คือแถวจตุจักร คือเป็นโซนแบบแหล่งช้อปปิ้งเลยแหละ แม่ค้าเขาก็ คือนอกจากเขาขายหน้าร้านตามสามที่นี้แล้วใช่ไหมคะ เขาก็เหมือนขายในช่องทางออนไลน์เพิ่มเข้ามาด้วยเพื่อเป็นการแบบว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ไปเดินจตุจักร ไม่ได้ไปเดินประตูน้ำ แพลตินัม หรืออะไรก็ตาม เพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีโทรศัพท์มือถือ หรือว่าเล่นสื่อโซเชียลอยู่ เราก็สามารถซื้อสินค้าได้ อันนี้แม่ค้าเขาก็คงจะแบบหาช่องทางขายให้มันเยอะมากขึ้น แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ฮิตมากๆในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ใครที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าจะต้องมีช่วงเวลานี้แน่นอนค่ะ เรื่องของการไปฝากขายฝากร้านใน ไอ จี ของดารานักแสดงที่มียอด Follow สูงๆนะคะ ทีนี้เขาก็มีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของ Top ไอ จี นะคะ ของดาราที่ถูกตามมากที่สุด อันดับหนึ่งค่ะ คุณอ้ำพัชราภาค่ะ ยอด Follow เนี่ย โอ้โห เกือบ แปด ล้านคนน่ะ แล้วก็ คนที่สองรองลงมาก็เป็นคุณชมพู่นะคะ อาริยา คนที่สามก็จะเป็นคุณใหม่ดาวิกาค่ะ ต่อมาก็จะเป็น วีเจวุ้นเส้น พลอยเชอร์มาน บอยปกรณ์ คิมเบอร์รี่ ยาย่า มากกี้ มาริโอ นะคะ นี่เป็นสิบอันดับแรก คือดาราเหล่านี้ค่ะ จะเป็นเป้าหมายของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะเอ่อเหมือนกับว่าพอคน follow เยอะเนี่ย อย่างเงี้ย เจ็ดล้านกว่าคนเกือบแปดล้านคนเนี่ย คุณอ้ำพัชราภาเนี่ย ถ้าเขาไปฝากร้านแล้ว มีคนไปอ่านแล้วสนใจ สู่เชื่อว่าคนที่แบบ พอเห็นน่ะ ก็จะต้องไปคลิกเข้าไปดู ซึ่งมีโอกาสทำให้แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยขายของได้อีก อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางแล้วก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่เขามักจะทำกัน ก็คือไปฝากร้านใน ไอ จี ของดารา สำหรับสินค้าประเภทต่างๆค่ะ ที่เขาไปชอบฝากร้านกันตาม ไอ จี ของดารานะคะ ก็จะเป็นสินค้าอยู่ สี่ กลุ่มใหญ่ค่ะ กลุ่มแรกเลยนะที่เห็นชัดที่สุดก็จะเป็นสินค้ากลุ่มของแฟชั่น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพและความงาม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สินค้าแม่และเด็ก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พวกอุปกรณ์ไอทีมีแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะเป็นอื่นๆ สินค้าอื่นๆทั่วไป ทีนี้ก็เขาก็สรุปนะคะว่าเรื่องของการขายยุคใหม่เนี่ยเริ่มเคลื่อนจากเว็บไซต์ไปขายผ่านโซเชียลมีเดียมากขึ้น คนไทยก็มีการซื้อขายผ่านโซเชียลมีเดียแซงหน้าการซื้อขายของเว็บไซต์ไปแล้วด้วยนะคะตอนนี้ ส่วน Facebook กับ Instagram ค่ะ เป็นช่องทางการขายสินค้าหลักของโซเชียลคอมเมิร์ซ นอกจากนี้นะคะ คนที่ขายสินค้าบน Facebook ทั้งในเพจและในกลุ่มนะคะ เขาก็มีการพัฒนาในเรื่องของการถ่ายทอดสดก็คือขายของผ่านไลฟ์สดของ Facebook ได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของความสร้างสรรค์นะคะ รวมไปถึงร้านบน ไอ จี ค่ะ จำนวนกว่า แปดแสนห้าหมื่น ร้านค้านะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาโพสต์เวลาเหมือนที่สุบอกไปก็คือบ่ายสองกับสองทุ่ม และเมื่อเปรียบเทียบการขายบนเว็บแล้วก็บนโซเชียลมีเดียนะคะ ซึ่งก็มีข้อดีแล้วก็ข้อด้อยต่างกัน เลือกให้เหมาะกับธุรกิจและกลุ่มลูกค้านะคะ เพราะว่า เอ่อ บางทีเนี่ยถ้า เราโพสต์ขายไปหรือว่าเราไปขายในจุดที่มันไม่ใช่ที่ของมันเนี่ย <laughs> มันก็อาจจะโดนแบนกันได้นะคะ นี่ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมด้วย และนี่ก็เป็นข้อมูลของการค้าขายสินค้านะคะ ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ หรือว่าที่ที่เราเรียกกันง่ายๆว่าโซเชียลคอมเมิร์ซนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีการขายสินค้าอีกแบบนึงค่ะ ที่ตอนนี้กำลังเริ่มเข้ามาแล้ว ก็คือเป็นนวัตกรรมการขายสินค้าที่เรียกว่า Universal Commerce นะคะ คือการสั่งสินค้าด้วยเสียง ตอนนี้ทาง Google เขาก็ทำแล้วนะคะ เป็นการสั่งสินค้าด้วยเสียงผ่าน Google Assistant นะคะ หรือว่า ทาง Amazon Echo ก็ทำแล้ว รวมไปถึงเว็บ สามจุดศูนย์ หรือว่าเว็บที่เป็น Personal มากขึ้นนะคะ ก็คือเน้นความเป็น Real Time ก็ต้องดูต่อไปว่าในอนาคตจะมีการค้าขายสินค้าหรือ คือไม่นึกมาก่อนอะว่าย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว หรือว่าอาจจะ สัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว การซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง เราเนี่ยจะต้องไปจับของชิ้นนั้นก่อนเพื่อที่จะได้เลือกได้ชม แต่เดี๋ยวนี้การซื้อสินค้ากลายเป็นว่าตื่นขึ้นมา เลื่อนหน้าจอสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ขายสินค้าได้แล้วเราก็ซื้อสินค้าได้แล้วเอาส่งมาที่นู่นที่นี่ที่นั่นมันง่ายมากเลยเขาถึงเรียกว่า อีคอมเมิร์ซ นะคะก็คือเป็นการค้าขายเป็นการทำธุรกิจผ่านเครือข่ายออนไลน์หรือว่าสื่อสังคมโซเชียลมีเดียนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครที่จับธุรกิจถูกสู่เชื่อนะคะเชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับคนคนนั้นจำนวนมหาศาลเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ สื่อ social commerce นะคะในประเทศไทยนะคะ คุณผู้ฟังคะถ้าพูดถึงลำไย เมื่อก่อนนะคะหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงโอเคบางคนอาจจะนึกถึงลำไยที่เป็นผลไม้ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะนึกถึง ลำไยที่เป็นเพลงคุณลำไย แต่ทุกวันนี้ถ้าพูดถึงลำไย คงไม่มีใครไม่รู้จักนักร้องคนนี้นะคะลำไยไหทองคำเธอเป็นศิลปินลูกทุ่งสาวที่กำลังมาแรงแล้วก็โด่งดังมากนะคะเดี๋ยวไปพักฟังเพลงเพราะๆจากลำไยไหทองคำสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาอัปเดตข่าวสารด้านไอทีกันต่อค่ะ
เฮ้เฮ้ โย มามาเฮ้เฮ้ วู้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีก็สอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง กูว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว วู้ เฮ้ อ้าว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามายากเย็นหลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนายซ้อมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว อ้าว ผู้สาวขาลอ สิสมอายบ่
เพลงที่จบไปนะคะเป็นเพลงผู้สาวขาเลาะ เอ่อของลำไยไหทองคำนะคะผู้สาวขาเลาะในภาษาอีสานเนี่ย เขาแปลว่า วัยรุ่นวัยรุ่นผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้ก็ผู้สาวก็ต้องเป็นวัยรุ่นผู้หญิงเนาะที่ชอบเที่ยวเตร่ไปเรื่อยหรือว่าเป็นคนที่ชอบเที่ยวเล่นสนุกสนานนะคะก็เป็นความหมายของคำว่าผู้สาวขาเลาะ ซึ่งลำไยไหทองคำเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ากระแสเขามาแรงมากจริงๆเพราะว่า ตอนเขาไปแสดงที่เกาหลีนะโอ้โหหนุ่มเกาหลีเขาตบตีแย่งกันเลยนะคือแบบ มีเรื่องกันเลยในคอนเสิร์ตของลำไยไหทองคำเอาพอมาประเทศไทยโอ้โห ความแรงอ่ะคนจะดังมันหยุดไม่อยู่จริงๆค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะลำไยเนี่ยลำไยไหทองคำเนี่ยเขาโพสต์คลิปท่าเต้นของเพลงผู้สาวขาเลาะเชื่อไหมคะว่าหลังจากเขาโพสต์ไปเพียง หนึ่งชั่วโมง ยอดวิวนี้ทะลุแสนเลยนะชั่วโมงเดียวยอดวิวเป็นแสนนะคะ โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะทะลุล้านไปแล้วนะคะยอดวิวคุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากจะแบบดูท่าเต้นเพลงผู้สาวขาเลาะของลำไยไหทองคำนะคะลองไปเสิร์ชดูใน ในเว็บได้นะคะก็จะเป็นท่าเต้นแบบเซ็กซี่ยั่วยวนหน่อยๆนะคะก็ ก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเร็วอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับลำไยไหทองคำนะคะเพราะว่าอายุแค่สิบแปดปีเองส่วนคนที่แต่งเพลงผู้สาวขาเลาะเนี่ยถ้าสุบอกไปนะคุณผู้ฟังต้องอึ้งแน่นอน อายุสิบหกปีค่ะคนแต่งเพลงนี้ สุดยอดไหมคะทั้งคนร้องแล้วก็คนแต่งเพลงนะคะก็เอาใจช่วยค่ะให้ ยอดวิวสูงๆขึ้นไปอีกนะสำหรับลำไยไหทองคำกับเพลงผู้สาวขาเลาะ ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเดินไปตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าเดินไปตามช็อปโทรศัพท์มือถือเราจะเห็น หลายจุดแล้วล่ะค่ะที่มันมีเรื่องของการจ่ายเงินผ่านโทรศัพท์ก็คือเหมือนเอาโทรศัพท์ไปแตะ เพื่อที่จะจ่ายเงินนะคะเหมือนกับว่าเราเนี่ยไม่ต้องพกบัตรเครดิต เราไม่ต้องพกเงินสดให้มันวุ่นวาย แต่ตอนนี้นะคะทราบไหมคะว่าที่เกาหลีใต้โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อนะคะเขากำลังนำร่องทดสอบระบบจ่ายเงินผ่านฝ่ามือแล้วโอ้โห ร้านสะดวกซื้อที่ว่านี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็คือ ทุกวันนี้นะคะเหมือนที่สุบอกไปก็คือเราเนี่ยได้เห็นรูปแบบการชำระเงินที่ไม่ใช้เงินสดหรือว่าพกกระเป๋าสตางค์เนี่ยมากขึ้นโดยเฉพาะตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อในต่างประเทศนะคะซึ่งล่าสุด เซเว่น อีเลฟเว่น ของเกาหลีใต้ค่ะก็เริ่มทดสอบระบบบริการชำระเงินด้วยมือเปล่าหรือเขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Hand Pay นะคะ จากการรายงานของ Korea เซเว่น นะคะเป็นบริษัทที่ดูแลแฟรนไชส์ เซเว่น อีเลฟเว่น ในประเทศเกาหลีใต้ค่ะเขาบอกว่าระบบเนี้ยเริ่มทดสอบใช้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น Signature สาขา Lotte World Tower ซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในเกาหลี คือเรียกได้ว่าเป็นตึกที่สูงเป็นอันดับห้าของโลกนะคะโดยลูกค้าเนี่ยจะต้องทำการลงทะเบียนการใช้งาน Hand Pay ก่อนนะคะพอลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ถึงจะเข้าไปซื้อสินค้าในเซเว่นได้ ซึ่งเขายังไม่ได้ทดลองกับบุคคลทั่วไปนะคะเบื้องต้นเนี่ยเขาจะรองรับกับลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทของลอตเต้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ และก็เขาจะทดลองการชำระเงินแบบ Hand Pay นะคะจะทดสอบระบบไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สำหรับตัวร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น Signature นะคะเขาก็ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อรายแรกของโลกที่จะไม่จ้างพนักงานประจำร้านแต่จะใช้วิธีการชำระเงินผ่าน Hand Pay หรือยืนยันตัวตนผ่าน Biometric เข้ามาแทนนะคะนอกจากนี้ค่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น สาขานี้ก็จะบันทึก ภาพด้วยกล้อง ซี ซี ที วี แบบ Real Time และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เขาจะมีการนำโดรนเนี่ยมาบินสำรวจความปลอดภัยทั้งตัวร้านอีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าต้องเป็น เซเว่นอีเลฟเว่น ที่แบบล้ำมากที่สุดแน่เลยนะของเกาหลีใต้นะ เซเว่นอีเลฟเว่น Signature นะคะ แต่ว่าระบบนี้จะถูกนำไปใช้กับเซเว่นสาขาอื่น หรือว่าในประเทศอื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดว่าใช้แล้วดีใช้แล้วได้ผล เขาก็อาจจะนำไปแบบขยายผลต่อนะคะ เพราะว่าสามารถลดจำนวนพนักงานได้ ก็อาจจะเสียค่าจ้างน้อยลงนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องมีระบบที่ดีหน่อย แล้วก็เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลก หมดเวลาของก้าวทันไอทีแล้วค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องของเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้มันได้อย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์ เราก็จะสามารถอยู่กับเทคโนโลยีเหล่านั้นได้นะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์หรือว่ากดติดตามใน Facebook นะคะ พิมพ์ก้าวทันไอทีเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอ ที อะไรมาอัปเดตให้ฟังต้องติดตามให้ได้แล้วก็อย่าพลาดนะคะ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ